บรรยากาศหนึ่งทุ่มครับของจังหวัดสมุทรสาครครับผมอยู่ที่วัดกำพร้านะครับสวัสดีครับแอดมง สวัสดีครับท้ายสวัสดีเกฟ สวัสดีครับอยู่กับบ่าวเอสคนใหม่นะครับอยู่กับพี่มงคลสองเลขครับอยู่กับน้องกิฟต์แล้วก็น้องไทยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาที่ ศาลพี่วริยากุครับวัดกำพร้าเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศนะครับเราเข้าไปเพราะว่าเราต้องผ่านมีดเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆเดินเป็นเพื่อนพวกเราดีกว่านะว่าบรรยากาศน่าตัวน่ากลัวขนาดไหนเนาะแต่วันนี้นะ วันนี้เราจะได้เลขอะไรเนาะก็ขอให้ทุกคนกดติดตามช่องพวกเรานะครับทั้งสามช่องนะครับช่องบ่าวเอสคนใหม่นะครับช่องช่องคนสองเลขนะครับผมแล้วก็ช่องมาดูอองนะครับผมไปยังไงไปวันนี้เราจะไปขอโชคกับพี่วริยากุต่อไปกันเลยครับ
ไปกันครับ
เราเดินทาง ไปยังศาลพี่วริยากุเนาะนี่เราก็จะเข้าไปในเมนวัดกำพร้าเนาะ
ก็จะมีเมน
กิ๊บเป็นไงบ้าง น่ากลัวไหม พี่มงนะครับ
แบบนี้เวลาทหารมาก็จะมาพักตรงนี้
ใช่ใช่นี่ครับ น่ากลัวไหมกิ๊บ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เหรอ ครับ วันนี้ห้องน้ำเขาไม่เปิดไฟด้วยนะ มืดตึบเลยวันนี้ ถึงแล้วครับผมศาลพี่วลียากุและลูกๆเนาะ มีศาลาใหม่เกิดขึ้นแล้วพี่มง มีมีศาลาใหม่เกิดขึ้น นี่ไง เขา เขาทำศาลาใหม่นี่
ทำสูงกว่าเดิมก็ไม่ได้ทำเท่าเดิม
ไม่รู้ ว้าวเลย
นี่น่าจะทำสูงกว่าเดิมเนาะ เตี้ยไป
ถึงนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมข้าวของเนาะเพื่อจะไปไหว้พี่วลีกันนะครับ
ไอ้อย่าเอาแจกันก็ได้ อย่าเอาดอกไม้
โอ้ยดอกไม้ดอกไม้คุณเนี่ย
ใช่ใช่ไง วางเอาวาง ก็เอาดอกไม้แล้วก็เอาฟาง สีเขียว เอามา
หกเอามาใหม่
แสดงเป็นคนถูกเหรอ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดแล้วใส่หลอดเลยครับ
ใช้เพื่อมาแจกกันมานี่นะ ไม่ธรรมดาท่านผู้ชมมีคนเอาของเล่นมาให้เรื่อยๆเหมือนกันนะ ของเล่นเยอะอยู่นะ วันนี้เอาดอกอะไรเนี่ย
จะมาก
เบญจมาศสีเหลือง อันนี้ก็เป็นอันนี้ใหญ่ดอกใหญ่ อันนี้ดอกละกำละห้าสิบบาท อันนี้สามสิบบาท สาธุ ครับ เราต้องมาที่ผม จริงๆต้องให้ทางวัดเอาถังขยะไว้ใกล้ๆตรงนี้ด้วยเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาไหว้พี่วลีพร้อมกันเนาะสาธุสาธุอ่ะ นะครับวันนี้นะน้องๆทั้งสี่คนนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทางบ้านนะพี่สาววันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภกับพี่วลีกันท่านผู้ชมก็หวังว่า โชคลาภในรอบต่อไปขอให้พี่วลีให้เลขรอบที่ผ่านมาอาจจะฉิวเฉียดเขาเรียกว่าเฉียวมากๆเลยครับ
มากเลย
เพราะว่าอยู่ที่ศูนย์สองเก้านะครับก็คือเลขกล้วยเนาะเลขค่อนข้างที่จะใกล้เคียงแต่ว่าอาจจะถูกสกัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอาจจริงๆเลขอาจจะมาเลขนั้นก็ได้นะ แต่ว่าเลขนั้นคนจะน่าจะซื้อเยอะหรือเปล่าเนาะแต่สำหรับรอบต่อไปนะก็ขอให้พี่วันลีนะครับมอบโชคให้กับพวกเราด้วยเด้อสาธุ ปังๆนะพี่สาวเนาะสามตัวตรงเด้อ นะจะได้มีคนมาเยี่ยมมาเที่ยวหาเด้อพี่สาวเด้อ
ก็ขั้นตอนต่อไปก็
อ่ะเดี๋ยว
ขอขอจับเลขไหม
เมื่อกี้มีมีมีผลไม้ให้ด้วยนะเดี๋ยวจับเลขเนาะ
จับเลขจับเลข
จับเลขมา
ขออนุญาตออกไปเนาะเพราะว่ามันจะแคบ
ใครใครจะจับ ผมจับแล้ว
ไม่ใช่ที่มองจาก
ผมเป็นคนจับท่านผู้ชมจริงๆอ่ะ เซียมซีเขาก็มีนะ
เอาเลขคือเอาเนี่ยกระดาษไปเลย
แต่เราจะเอาเอาอันนี้เนาะเพราะว่ามีคนทำมา
ใช่ มีคนทำมา
มีคนทำมาวางไว้ให้ท่านผู้ชมเนาะก็อาจจะมีการ
ไปเดิมเลย
เขาอาจจะดูที่คลิปเราหรือเปล่านะ
ใช่
ก็เลยเดี๋ยวเราลอง เขย่านี้ดูเนาะสา
ใช่ใช่จับเลยจับขยับแล้วขยับเลย
สาธุขอที่ มอบโชคเด้อเขย่ามันหลุดลงไหมนะ
เอ้ยจับเลยก็ได้ไม่ได้หรอก
อุ้ยสองตัวพอนะ ได้สองตัวก็เอาสองตัวเลยนะ
จ้า อย่าโลภนะครับศูนย์มาแล้วครับศูนย์มาอีกแล้ว
เลขศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะเลขศูนย์
จะ จะบอกนะว่าเก้า ขอละหนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะ
ศูนย์หนึ่ง
ก็สวยนะ
งั้นขออีกตัวหนึ่ง
อ่ะ
ทำไมศูนย์หนึ่งขออีกตัวหนึ่ง นะ ขออีกตัวหนึ่ง สาธุ เอานี้แล้วกันเนาะเอาแค่ตัวเดียว เมื่อกี้ศูนย์หนึ่งแล้วนะครับ
ศูนย์หนึ่งอันนี้ศูนย์หนึ่งแปด
แปด ศูนย์หนึ่งแปดนะท่านผู้ชมนะ อุ้ยไม่แน่นะรอบต่อไปอ่ะ เพราะเพราะว่า ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เอ้ยศูนย์เจ็ดศูนย์หกมาแล้วไง นี่จะเป็นศูนย์แปดหรือเปล่าท่านผู้ชมเราดูรอบต่อไปนะจะเป็นศูนย์แปดหรือเปล่าไม่แน่เนาะ โอเคเนาะ
โอเค
สามตัวนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็น ศูนย์หนึ่งแปดนะโอเคนะครับก็คือเป็นการจับทูปอ่ะจับ
ศูนย์หนึ่ง
เลขมงคลจากตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปขอโชคกับพี่พี่วัลลีที่ต้นไม้กันเนาะ ไปกันครับผมสาธุ ไปแล้วเด้อพี่สาวให้โชคให้ลาภเกิดที่ต้นไม้เด้อสาธุสาธุไป ไม่เปลี่ยนก็ได้
มันมีเลขไหมล่ะเดี๋ยวถ้ามี
ดูก่อนดิดูก่อนไปดูกันก่อน เอา กลัวแล้วมันก็เลยไม่ต้อง อ่ะไปหาก่อน
เพราะ ถ้าก้าวขาก็จะเห่าแล้ว ให้ระวังงูไม่ใช่แล้ว
โอเคเนาะตัวนี้เป็นเลขสอง ศูนย์ตัวนี้เป็นเลขเก้านะครับสองศูนย์เก้าแต่พี่วรังคณาบอกว่าเห็นตัวเนี้ยเป็นเลขสามนะครับเป็นเลขสาม สามศูนย์เก้าเขาก็เลยได้ได้โชคที่นี่เหมือนกันนะครับ อุ้ย นี่ครับ เฮ้ย อะไรตกมา เนาะ นะครับท่านผู้ชมตอน งวดงวดที่ผ่านมาเนาะเราเห็นเลขกันอยู่บนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาทำหลังคาปิดมาหมดแล้วเนาะ
ปิดหมดแล้วปิดแล้ว
เห็นด้านบนนี้เป็นเป็นรูปหน้าคนที่ผมบอกว่าเป็นรูปหน้าคนตอนนี้เขาเอาเนี่ยปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาส่องเลขถ้าต้นนี้ไม่ได้เราจะย้ายต้นเนาะพี่เอสเราจะลองต้นใหม่บ้าง
ใช่เราลองใหม่บ้าง
เพราะว่ารอบที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เข้าแต่ก็มีความใกล้เคียงที่สุดเลยเพราะรอบที่ผ่านมามันมันออกเป็น หนึ่งอ่าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้ารอบนี้พี่เอก็เลยมาเรียงเรามาเรียงกันตรงนี้สิพี่เอก็เลยบอกว่าเอาตัวนี้เลยนะครับเป็นสองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
ที่จริงเลขมันควรจะมาสองศูนย์เก้ามากกว่าจะมาเป็น
สาม
อ่าสามเก้าศูนย์สามใช่เพราะว่าเลขเราทุก
เก้าศูนย์สาม
มีติด สองศูนย์เก้าหลายหลายจุดเหมือนกันเนาะหลายที่เหมือนกันนะครับ ไปส่องเลขกันท่านผู้ชม น่ากลัว เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมวันนี้ผมเอาแป้งมาด้วย ผมเตรียมแป้งมา ผมกะว่าผมมันขึ้นต้นไม้ได้ด้วยเหรอ
นี่ไง มันก็มันก็ขึ้นต้นไม้
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นนะว่าอึ่งขึ้นต้นไม้เว้ย เฮ้ยท่านผู้ชมเพิ่งเคยเห็นอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงดูที่มันอยู่ดิเหมือนเป็นเลขเลยอะ
อ๋อแต่เมื่อกี้ที่ตกมาก็คืออึ่งอีกตัว
ไม่รู้อะอะไรตกเมื่อกี้ตกใจหมดเลย
อึ่งเปล่า
รูปเดี๋ยว
หรือเป็นไอ้ตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละ
ไม่รู้ใช้กล้องผมจับได้อยู่พอดีเดี๋ยวผมไปดู ย้อนหลังไปดู
เฮ้ยมันอึ่งมันคังคกอะ
อึ่ง
อืม
อึ่งขึ้นต้นไม้ได้เหรอ
มันขึ้นอย่างนี้ไง
ก็ขึ้นอยู่นี่ไง
อ้าว ทำไมพูดกวนกูเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ก็มันเหมือนอึ่งแต่ว่ามันมีตะปุ่มตะป่ำอะ อึ่งมันจะตัวเรียบๆไง
เป็นสิวไหม
หืม มันเป็นสิวเหรอ ท่านผู้ชมตัวนี้นะเหมือน เหมือนเล็ก
เจ็ด
เหมือนท้ายลงหน่อย
สี่เจ็ด
นี่นี่ตัวนี้เหมือนเลข เหมือนเลข ตัวนี้เหมือนเลขเจ็ดมัน เหมือนกันนะ อันนี้เหมือนเลขเก้าแต่ที่แรกมองเหมือนเลขแปดหนึ่งเหมือนกันนะ เฮ้ยอึ่งมันไม่อยู่ตรงเนี้ย
นั่นแหละมันบอกเลขเรา
ไปสิ
มันบอกเลขเรา
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ บอกให้ดูให้ดูตรงนั้นแหละแต่เป็นเจ็ดนะอันนี้ในข้อของก็เป็นเจ็ดนะ
มันบอกว่า อยู่แถวนี้เลย
คิดว่าเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่เป็นเจ็ด
เจ็ดสี่
เจ็ดแล้วก็สี่
นี่เหรอสิ
สี่ข้างบนไง
สี่ข้างบน
นี่เหรอ
ไม่ใช่อีกเดียวเลยตัวนี้ไงสี่เนี่ย
เห็นกันเหรอ
อืมไอ้ไทยไอ้ไทยก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม
อืมไม่ ไม่ไม่
เออไอ้ไอ้ไอ้ไทยไอ้ไทยเห็นเหมือนกัน
ไม่ใช่อ่ะ ไม่คิดว่าใช่
เราเอา
อืมใช่
เดี๋ยวผมจะลงเป้งเลย
จะอึ้ง
ไปเลยไป
อืม
ไปเลยไป สาธุสาธุอะไรนะ ลงตรงนี้แหละ
ไปที่อึ่ง
ฮะ
จะเอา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 แป้งทาอึ่งเหรอไปแล้วไปแล้วเขาขยับให้แล้ว
ลงตรงอึ่งนี่แหละ เออ
นี่ตรงนี้จ้ะ
ไปนะ
อุ้ย
คุณเอาแป้งโรยอึ่งเลยคุณอะ
ดราม่า
เออ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชม อันนี้ผมลองเทคนิคเดียวกับพี่สาว ที่กาญจนบุรีเลยนะครับ อันนี้เป็นการลงแป้ง เหมือนพี่สาวที่นู่นเลยนะ ไทยเอามาทางนี้ มา เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไฟดูท่านผู้ชม เห็นเลขไหม ช่วยกันสังเกตนะท่านผู้ชมนะว่ามีเลขอะไรบ้างเนาะหรือไฟมันสว่างเกินไป
อืม
ไฟปิดก่อนนะ ปิดไฟ
อ้าว เห็นไหมเฮ้ย ดูกล้องกันเนี่ย
ตอนนี้อ่ะ
ดูในกล้องกัน
เดี๋ยวผมลองมองก่อนท่านผู้ชมว่าตรงไหนเป็นเลขได้นะ
เห็นมีสองตัวอยู่
มีเลขอะไรไทย
เห็นสองตรงนี้
งวดงวดที่แล้วไทยพาเลขเข้าสามศูนย์อยู่นะ รอบที่ผ่านมาใช่ เนาะแต่ว่าก็ไม่มีคนถูกแหละเพราะว่าน่าจะแบบว่าเห็นเลขเยอะแต่ว่าเราเราก็วงให้นะที่วัดกำพร้านี่แหละที่เป็นแม่ตะเคียนอะเนาะ
อืม
จะเป็นแปดใช่ไหม
เออเป็นสาม
สามศูนย์แปด
สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
ใช่เดี๋ยวดูรอบนี้เนาะจะเป็นเลขอะไรนะ ท่านผู้ชม ดูคลิป นั่ง
ไม่ใช่หรอ
ไม่สน
เห็นไหมเห็นเป็นเลขไหม
เห็นอยู่เดี๋ยวไทยถือหน่อย เนาะ
มีมีไม้ไหมนี่อุ้ยไม้อะไรเนี่ย
ดีๆนะต้นคูณเปล่า ไม่เอาดีกว่าไหมไม่กล้าจับอะ
เอาเลยจะจะได้คูณจะได้
เพิ่มแล้ว อืม
จะจะได้คูณ
เพิ่ม
จะได้เพิ่มพูนคูณเออ
เพิ่มพูนคูณผล
พูดได้ดี <laughs>
เก็บแล้วเก็บไปเลยนะเก็บเอาไปใช้เลยนะไม้เนี่ย
เอาไปเลยเหรอ
เออ
หาใหม่ได้ไหม
เนี่ยแหละดีแล้ว
นี่นี่ฝักอยู่นี่เอง
เออ
นี่ต้น
จะได้จะได้คูณทวีคูณเนินเรา
เนี่ยแถวเนี้ย
เราบวกคงไม่ทันแล้ว
ไม่กี่ที่
เนี่ยตัวนี้เหมือนแปดอะ ดำดำ แปดหนึ่ง อันนี้แปดอันนี้หนึ่ง จริงเห็นปะเฮ้ยเลขเจ็ดปะเนี่ย
ใช่ตอนนี้เห็น
เนาะ
มีเจ็ดหัวอยาก
เจ็ด แปดศูนย์เปล่านี่จะเป็นศูนย์ป่ะเนี่ยในกล้องเราอะในกล้องเราเป็นศูนย์ป่ะ
สอง
ตัวเนี้ย
นี่มันมีหาข้างล่าง
เหรอ
อืม
เอสฝั่งนั้นเห็นเหรอ
เห็นเป็นเลขสามหรือ
เห็นเห็นเห็นไหมเห็นสอง อ่ะกดหยุดละ ใครกดหยุด
ไม่มีนะ หยุดเอง เฮ้ยท่านผู้ชม
ตอนนี้เห็นเป็นเลขสองตัวเดียวอะ
เกิดอะไรขึ้น กล้องอยู่ๆหยุดกล้องหยุดเอง
จริงนะเมื่อกี้มือแค่นี้เอง
เออ เออเฮ้ยแต่ตรงนี้เหมือนสองเหมือนกันนะเนี่ย สอง
ใช่ใช่
ไหน
นี่ศูนย์ป่ะในกล้องอ่ะ เหมือนสองศูนย์เนี่ยสองกับศูนย์
อืม
ไกลไปป่ะวะ อุ้ย
ใช่ไกลไป
ขาตั้งก็ได้ ขาตั้งแล้วก็มีครับ
จะดีเหรอ
มึงจะมาเห่าข้ามฟากเลยไหมเนี่ย จุจุใคร กิฟ
ลมเริ่มมาอีกแล้ว มันมาดูฝั่งนี้เถอะพี่มงครับมาดูฝั่งนี้เถอะ
อุ้ย
เห็นไหม
กิ่งไม้หล่นแล้วนี่
อืมเห็นเจ็ดห้าอีกแล้วพี่มง
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นท่านผู้ชมดูฝั่งนู้นมั่ง
นี่ชัดๆเลย ขึ้นเนี่ยขึ้นเจ็ดห้านะพี่มง
ฝั่งนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะ
นี่ขึ้นเจ็ดห้านี่ไงเอาไม้มา
ไหนขอไปทางนู้นหน่อยขอไปทางนู้นหน่อย
อืมเชิญเชิญเชิญ
ชม ทีนี้ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะไปนู่นแล้วถ่ายคลิป
นี่ไงขึ้นเจ็ดห้า ขึ้นอยู่หนึ่งเลข เห็นไหม
ไหนพี่เห็นตรงไหนเจ็ดห้า
นี่ไง นี่ เจ็ดแล้วก็ห้านี่
อันนี้จะเป็นเหมือนกับเขาลงสีท่านผู้ชมแต่ว่า
เขาเอาไม้แหละไม้ไม้เสา
มันพาดไว้
เออมามาแล้วแล้วทาสี
นะแล้วก็ทาสีแล้วก็มันลงมาเหมือนคล้ายๆเลขเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
เห็นไหม
แล้วเขาก็ยกเสาไปทำ
เนาะ
อ่าทำ
อันนั้นน่ะริมนู้นเหมือน เหมือนหนึ่งศูนย์ห้า ริมนู้นน่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าหรือหนึ่งห้าหนึ่ง
ก็ได้แหละ จริงๆมองเป็นหนึ่งศูนย์ห้าเนาะแล้วตัวเนี้ย เหมือนเจ็ดหนึ่งนี่ เหมือนเก้าเจ็ดหนึ่งหรอ ตรงเนี้ยนี่นี่ตรงเนี้ย เก้าเลขเจ็ดเลขหนึ่งหุ้ยตัวนั้นชัดมาก
เนาะ
ศูนย์เก้านะ
ใช่เอาตัวที่ชัดดีกว่าศูนย์เก้าหนึ่งใช่ไหม
เอ้ามันเพิ่งออกไปนะ
ออกไปแล้วเออแต่มันชัดนะ
เออ
มันชัดกับเพื่อนไง ชัดมันชัดกับเพื่อน
อ่ะไทยลองถือตรงนี้ดิ
แต่พี่มงไปดูใกล้ๆว่าเลขไหนจะชัดกับเพื่อน
เดี๋ยวลองชี้ เนี่ยจริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันเป็นเจ็ดใช่ป่ะเจ็ดหนึ่งเออเป็นศูนย์เป็นเก้า สามตัวมันก็ชัด สี่ตัวสิเนาะ เนี่ยเลขศูนย์อันนี้เลขเก้าใช่ป่ะเลขเก้าเลขศูนย์
มันมัน ใช่ มันมันเยอะไง
หนึ่ง เจ็ด หนึ่งศูนย์เก้ามันออกแล้วก็เป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์แบบ
เอาตัวสุดท้ายดีกว่าไหมสุดท้ายเลขท้ายเลขท้ายสามตัวนะ
นู่นก็มีนะนู่นนะ
อืมสี่ไหมพี่มงไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่ ตัวกลางอ่ะสี่ห้าเออสี่ห้าหนึ่งไหมเออ
สี่ห้าหนึ่งเหรอ อืม เอ๊ะเราจะลองหาต้นไม้ต้นนี้ดู
ผมไม่เห็นเลขจากต้นไม้ต้นนี้ไงผมก็เลยมาเห็นเห็น
เห็นไหม เห็นเราไปดูกันไปทานผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะ
ไป่
ต้นนู้นอาจจะยังไม่ได้นะผมไปดูต้นนี้ก่อน
เมื่อกี้ผมเข้ามาผมเลยชวนแอดมงหาต้นนี้เนาะเพราะผมเห็นต้นนี้ไง
เอ๊ะลองใช้กดดิ
ก็ถ่ายละ
กดถ่าย เห็นตรงไหนอะ เห็นเลขตรงไหนบ้าง ท่านผู้ชมลอง เลขหน้าศาลพี่วัลลีดูบ้างเนาะเผื่อจะมีโชคท้ายมาทางนี้มาทางนี้ ใครเอามาทางนี้
ต้นไม้ต้นนี้อยู่หน้าศาลพี่วลีเลย เหมือน
ใช่
เนี่ยมันเหมือนตรงเนี้ยมันเป็นเลขอะถลอกถลอกอะพี่มงช่วยดูหน่อยมันเหมือนเป็นเลขพยายามอยากจะขึ้นแต่ต้องปรับไฟนะ
กล้องไทยเห็นไหม
เนี่ย เหมือนมันพยายาม ต้องเป็นสี
สีฟ้า
สีฟ้าไหม
เนี่ยก็สีฟ้าอยู่นะ ก็เอสเปิดไฟอยู่อะมันก็เลยไม่เห็นนะ
อ่ะ นี่ไงขึ้นเลยเนี่ยนี่ไง เห็นไหม
กล้องชัด
อืม
เลขอะไร เราเข้าไปใกล้ๆไทย
อะไร สี่เก้าปะ เหมือนเลขที่เขาเขียนในปฏิทินเลยอะพี่ เป็นสี่เป็นเก้า อืม ต้องต้องให้มืออาชีพอะพี่คงต้องดูว่าเป็นเลขอะไร
กล้องนี่เออมันวะ
มืดเหรอ
เออมันมืดอย่างเงี้ย
ใช่
ฮะ
มืดมาก
เออปกติมันต้องสว่างนะ ทำไมมืดจังอะ
เหมือนไหมเหมือนสี่เหมือนเก้าไหม
ปัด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  ท่านผู้ชมดูกิฟไปนั่งเฝ้าเมนเผาศพ กิฟไม่มานั่งข้างในเหรอ
นั่งไงเหรอ
เอาตรงนี้เออ
เอ๊ะเห็นตรงนี้เหมือนสี่ศูนย์ เนี่ย
ชี้เลยชี้เลย
มันสี่ มันศูนย์ สี่ศูนย์
สี่เห็นนะ
เลขศูนย์นะ
เดี๋ยวก่อนนะค่อยๆค่อยๆ ใจเย็น
ใครไม่เห็นก็ไม่บอกนะ
ๆใจเย็นๆ ใช่ใช่ อืม ตัวดำเลยแหละ
เฮ้ย มาแน่เลยว่ะ
เออ
แปดเก้าศูนย์
ไหนอะ
เนี่ยเลขแปด นี่เงาดำๆตรงนี้
แปดอ่าเห็นแปดอยู่เก้าเหรอ
อันนี้อาจจะเป็นเก้าได้สี่ได้อันนี้เป็นศูนย์
ไม่ต้องเลยพี่มง
ศูนย์
ถ้าสี่ศูนย์ก็สี่ศูนย์ไปเลยถ้าแปดเก้าศูนย์มันคือแปดแล้วก็มีเลขเก้า
อ้าวก็นี่มันเลยมีเลขเก้า
นี่ไงนี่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  แปดแล้วใช่ อันนี้เก้าไงอันนี้ก็ศูนย์เลยแปดเก้าศูนย์เลยไม่ต้องไป
ก็มันสีดำๆอ่ะเอามันก็จะตรงกันนี่ไงนี่ไงแปดเก้าศูนย์
เหรอ
แปดเก้าศูนย์เนี่ยดำๆเนี่ยมันเป็นเงาดำๆเหมือนกันไง เนี่ยเลขแปด เนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนเลขเก้า เก้าได้สี่ได้ไงตรงนี้เลขศูนย์ใช่ไหมไทยเห็นป่ะ เห็นไหม
เลขเก้าก็มีเลขสี่ก็มีแยกอยู่
อืม
เลขเก้าเป็นตัวสีขาวขาว
ใช่เลขเก้าเป็นตัวสีขาวๆ อืมเนี่ย เลขสี่เป็นตัวสีดำทั้งเงี้ยชัดเลย
เก้าขาวสี่ดำ เนี่ย
อืม
ที่มันทับตรงหัว หัวสี่อยู่
ก็สองตัวแหละ
ลอง
แปดแปดสี่ศูนย์กับแปด
เดี๋ยวลองเปิดไฟสว่างดูนะ
หาย
จะเป็นแบบไหน เนี่ย มันก็ยังพอได้อยู่นะก็ยังพอเห็นอยู่นะ
ได้
แปดจะลางมากเก้าศูนย์จะเห็นชัด
เออ เนี่ยเลขแปดตรงเนี้ยเลขแปด
แปด อืม
ท่านผู้ชมเนี่ยเลขแปด อันนี้จะเป็นเลขเก้า
แล้วตรงนั้นจะเลข
หางยาวๆนี่เป็นเลขศูนย์ สะกดจิตสามรอบแล้วสามงวดแล้ว สามงวดแล้วนะที่มาเนี่ย
อันนี้ผมก็ถ้าจะให้ผมก็ให้สองเลขอ่ะแปดสี่ศูนย์กับแปดเก้าศูนย์อ่ะ
อืมแปดสี่ศูนย์ก็แปดนี่เนาะใช่แหละ
ใช่ผมก็ให้สองเลขอ่ะเพราะว่า
คือว่าเลขเลขนี้น่าจะสวยมากเลยนะน่าจะหก
เพราะสี่ ถ้าบางคนถ้าคนไม่อยากไปสนใจอะไรก็ซื้อสี่ศูนย์เพราะมันจะชัดกับเพื่อนเพราะสี่ศูนย์จะชัดกับเพื่อน
อืม
ส่วน
ต้นแปดอะบาง
แปดมันจะบางส่วนเก้าศูนย์จะเป็นตัวขาวไง
ๆอืม
สี่ศูนย์กับเก้าศูนย์มันจะเป็นสี่ศูนย์ตัวดำเก้าศูนย์ตัวขาวแปดจะบาง
เห็นไหมทุกคนจะซูมเข้าไปใกล้
หรืออาจจะอาจจะออกสี่เก้าศูนย์ก็ได้ใครจะรู้
ๆอืม
ใช่
ก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะเออ
อีตัวตัวเลขสี่อ่ะจะกำกวมไปทั้งสี่ทั้งเก้าในตัวเดียวกันอาจจะมาทั้งสองตัวเลยก็ได้
ใช่ สี่
ไม่แน่
เออ
เนาะ
ฮะมันถ่ายรูปไปเหรอ เออวีโอแล้วเออ
วิดีโอ
คือพลังอะไรลูก ก็ สามสอง ก็เหล่านี้นะครับเลขของศาลพิวลีเนาะก็จะมีอยู่ประมาณสี่ชุดเนาะชุดแรกคือชุดของ อ่าเลข
กระดาษ
กระดาษนะเลขกระดาษนะ
เลขกระดาษในศาล ก็จะเป็น
แล้วก็
ศูนย์หนึ่งแปด
แล้วก็เลขที่อยู่บนต้นไม้แล้วก็ชุดใหม่คือชุดที่อยู่บนต้นไม้ใหม่นะ
ของของเพชรจะมีกี่ชุด
นะ ก็ประมาณประมาณสี่ชุดนะเดี๋ยวผมจะขึ้นนะผมจะขึ้นตรงนี้นะครับนี่
สาม สี่ชุด โอเคเนาะ
ใครสนใจเอาเลขเหล่านี้เนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ
ใช่
ก็อ่าเชิญได้เนาะก็ แล้วก็ อาทิตย์บอกว่างวดนี้เราจะไปน้อยมากนะเราพยายามไปแค่ไม่ไม่กี่ศาลเนาะนะครับ
ไม่ก็ก็ไปปกตินั่นแหละแหม
ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ช่องของพวกเรานะทั้งสามช่องเนาะช่องบอกให้คนใหม่ช่องคงส่งเลขแล้วก็ช่องมาดูอองเนาะแล้วก็น้องไทยน้องกิฟต์เนาะที่มาช่วยกันส่องเลขในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะได้รับโชคในงวดถัดไปเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมงั้นก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับโชคดีความสุขครับไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เห็นเลขตรงนี้
เอาเลยเอาอีกแล้ว